สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทั้งช่องเขมรวันนี้นะครับ ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับวันนี้นะฮะ ก็คงจะเป็นเรื่องเหมือนเดิมก็คือเรื่องฝรั่งเศส แต่ว่ามันก็จะเป็นคนละตอนคนละภาคกัน แต่ว่าเราต้องพูดถึงฝรั่งเศสในในในวันนี้ค่อนข้างจะจะเยอะก็เพราะว่าฝรั่งเศสคือต้นตอแห่งปัญหา และวันนี้เนี่ยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงคนฝรั่งเศสอีก คนที่แม่งเขียนประวัติศาสตร์ ที่ไปต้มคนเขมรซะเปื่อยเลยก็คือไปเขียนแผนที่ว่าเป็น Khmer Empire ทำให้คนเขมรแม่งเชื่อว่าตัวเองแม่งคือคือชาติพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ไปเขียนหลอกเขมรไปเขียนต้มเขมรแล้วไปเขียนประวัติศาสตร์จนบิดเบี้ยวไปหมด คนนี้คือคนฝรั่งเศส เขาชื่อมิสเตอร์ยอร์ดเดเซปลอดความเป็นมายังไงอะไรก็แล้ว แต่พอดีผมผมไปเจอคลิปนี้พอดีเลยนะครับ คือวันนี้อาจจะเป็นการเล่าเรื่องที่แปลกไปสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองแล้วถ้ามีคลิปที่สามเนี่ยก็จะเล่าเรื่องแปลกเหมือนกันคือที่มันแปลกเนี่ย มันแปลกเพราะผมไม่ได้บรรยายเองทั้งหมด แต่ผมนะครับจะให้ภาพมันบรรยายนะครับ และผมจะขึ้นเครดิตเจ้าของช่องเขาไว้ให้นะครับ ผมจะเปิดเป็นคลิป คือผมมาแค่เปิดหัวเฉยๆ แล้วที่เหลือเป็นคลิปให้ดูกัน พี่น้องลองค่อยๆศึกษาดูค่อยๆดูเอานะครับ ได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับไอ้เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นไอ้เรื่องราวที่มันค่อนข้างจะสำคัญมีความละเอียดเนี่ย ผมจะไม่จะไม่จะไม่พูดเอง จะให้คลิปนะครับ เป็นตัวเล่าเรื่องเป็นตัวเดินเรื่องไป ส่วนผมก็จะมาเปิดแค่หัว เอาละครับ คลิปนี้จะเป็นอย่างไรในยอดเดเซจะเป็นยังไง มันไปเขียนอะไรไว้ มันทำระยำตำบอลอะไรไว้ ไปดูกัน ผมก็ขออนุญาตล่ำลากันซะตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ดูกันให้จบ มีความเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ของนิตยสารศิลปวัฒนธรรม ฉบับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับบทความเรื่อง ยอดเซเด ชีวิตที่ไม่เปิดเผยของผู้ค้นพบอาณาจักรที่ถูกลืมเลือน ซึ่งเป็นผลงานเขียนของแบร์นาร์ด ครอส หลานชายของยอดเซเด และแปลโดยอาจารย์ทิศนา วีระเกียรติสุนทร อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ยอดเซเดเป็นใคร ถ้าจะตอบแบบกระชับกระชับก็คือ เขาเป็นชาวฝรั่งเศสที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญศาสตร์แขนงต่างๆ โดยเฉพาะด้านที่เกี่ยวกับอักษรศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และโบราณคดีครับ ซึ่งช่วงเวลาหนึ่ง ยอดเซเดเคยเข้ามารับราชการในสยาม เคยทำงานร่วมกับพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั่นเองครับ พอดแคสต์ อี พี นี้ก็จะพามารู้จักกับยอดเซเดให้มากขึ้นนะครับว่า บุคคลท่านนี้เป็นใคร มีความเป็นมายังไงถึงได้สนใจคลั่งไคล้ประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำไมท่านจึงเข้ามาทำงานในสยาม วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ ก่อนจะไปรู้จักกับยอดเซเด เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า จริง ๆ แล้วชื่อของยอดเซเดต้องอ่านถอดเสียงเป็นภาษาไทยว่าเซเดสครับ แต่จากพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเกี่ยวกับประวัติชีวิตของบุรพาจารย์ผู้ล่วงลับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือโบราณวัตถุ โบราณสถานสำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ที่ตีพิมพ์ขึ้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระองค์ทรงใช้คำว่ายอดเซเด ดังนั้นในที่นี้จะขอใช้คำว่ายอดเซเดตามพระนิพนธ์นะครับ บรรพบุรุษของยอดเซเดมีต้นกำเนิดอยู่ในดินแดนฮังการี ขณะที่ยังเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Roman Empire ก่อนที่รุ่นต่อๆมาจะอพยพโยกย้ายไปอาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ตระกูลของยอดเซเดมักจะทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะ เป็นจิตรกรบ้าง หรือไม่ก็ทำงานเป็นนักการเงินบ้าง มีสมาชิกในตระกูลเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ทำงานด้านอื่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือยอดเซเด ถ้าเทียบแล้วยอดเซเดเกิดในสมัยรัชกาลที่ ห้า ของไทยนะครับ โดยเกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่บ้านในกรุงปารีส บิดาชื่อว่าอิปโปลิต มารดาชื่อมารีกาเรต เขาเป็นลูกคนที่ สาม จากลูกทั้งหมด สี่ คนนะครับ ซึ่งประกอบด้วยชาญ มาร์ค และปอล เมื่อโตขึ้นยอดเซเดเป็นนักเรียนที่เฉลียวฉลาดและมีระเบียบวินัย โดยเริ่มฉายแววความสามารถด้านอักษรศาสตร์ จากการสอบได้อันดับที่ สอง ในการสอบภาษาละติน นอกจากนั้นท่านก็ยังสนใจภาษาเยอรมัน และเคยคิดเป็นครูสอนภาษาเยอรมันด้วยครับ แต่จุดเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้นราวเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เมื่อยอดเซเดในวัย สิบหก ปี มีโอกาสเข้าชมการแสดงคาราวานอินเดีย ซึ่งนำของแปลกตาจากดินแดนห่างไกลมาจัดแสดง โดยในยุคนั้นถือว่าการแสดงแบบนี้เป็นเรื่องลึกลับครับ มีความน่าตื่นเต้น ชวนค้นหา ยอดเซเดก็ได้ซื้อไปรษณียบัตร ซึ่งชาวมาลาบา หรือก็คือคนที่อาศัยอยู่ในชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดีย ได้ลงลายเซ็นไว้ชุดหนึ่ง นี่เองที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนและจุดเริ่มต้นชีวิตการทำงานของยอดเซเดในเวลาต่อมาครับ เมื่อเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ยอดเซเดศึกษาด้านเจอร์เมนิกศึกษา ซึ่งเรียนเกี่ยวกับภาษา วรรณกรรม และวัฒนธรรมของกลุ่มผู้ใช้ภาษาเยอรมัน แต่ก็เรียนภารตวิทยาและภาษาสันสกฤตควบคู่ไปด้วยนะครับ ต่อมาก็สมัครเรียนในภาควิชาประวัติศาสตร์ นิรุกติประวัติ รวมทั้งภาควิชาศาสนศึกษา จนสำเร็จปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาเยอรมัน และประกาศนียบัตรการศึกษาระดับสูง สาขาภาษาเยอรมัน จากนั้นก็เริ่มทำงานเป็นครูสอนภาษาเยอรมันในโรงเรียนมัธยมครับ แต่ระหว่างนั้นก็ศึกษางานอื่นๆที่ตัวเองสนใจควบคู่ไปด้วย จนเมื่อยอดเซเดถูกเรียกตัวรับใช้ชาติ ต้องไปเป็นทหารในกรมทหารช่าง ด้วยความสามารถที่มีจึงถูกส่งไปทำหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุด ระหว่างนั้นก็ได้คลุกคลีกับบรรดาข้าราชการระดับสูงของฝรั่งเศส ที่ดูแลจัดการเกี่ยวกับดินแดนอาณานิคม ทำให้ท่านเริ่มมีความสนใจดินแดนอินโดจีน ซึ่งก็คือดินแดนลาว กัมพูชา และเวียดนาม ที่ตอนนั้นเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส เมื่อปลดประจำการทหารแล้ว ท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นภาคีสมาชิกของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศ ซึ่งเป็นหน่วยงานของฝรั่งเศสที่ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ โบราณคดี สังคม วัฒนธรรม ในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินโดจีนครับ ยอดเซเดตัดสินใจเข้าทำงานที่สำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศ โดยออกเดินทางจากท่าเรือเมืองมาเซยในวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร ร้อยห้าสิบสี่ มุ่งหน้าสู่อินโดจีน และเดินทางถึงฮานอยในวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หรือก็คือช่วงต้นรัชกาลที่ หก ของไทยนะครับ ยอสเซเดทำงานอยู่ที่สำนักงานในฮานอยได้ไม่นานครับ จนถึงประมาณเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ท่านก็ย้ายไปทำงานในกัมพูชาตามที่หวังไว้ เมื่อถึงกัมพูชายอสเซเดก็ทำความรู้จักกับพระสงฆ์ตามวัดวาต่างๆ ทำให้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมเขมรอย่างรวดเร็ว จนสนิทสนมคุ้นเคยกับพระสงฆ์มากทีเดียวครับ มีบันทึกว่าเมื่อชาวกัมพูชาตามท้องถนน เห็นบรรดาภิกษุเข้ามาในบ้านพักของข้าพเจ้า จึงได้ปฏิบัติกับข้าพเจ้าเช่นบุคคลสำคัญ เพราะไม่บ่อยครั้งนักที่พระสงฆ์จะให้เกียรติฆราวาสเช่นนี้ ในช่วงระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ยอสเซเดมีโอกาสเดินทางไปยังนครวัด การเดินทางครั้งนี้เป็นการผจญภัยแบบที่สมาชิกของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตทุกคนต้องเคยเผชิญครับ นั่นก็คือต้องเดินทางด้วยเรือกลไฟ นั่งบนหลังช้าง และใช้วัวเทียมเกวียนบรรทุกสัมภาระ ต้องเข้าพักตามกระท่อมพักแรมของหมู่บ้านต่างๆ แม้การเดินทางจะยากลำบาก แต่ยอสเซเดก็ได้ใช้โอกาสนี้คัดลอกสำเนาจารึกจนได้ค้นพบพระนามใหม่ๆของกษัตริย์เมืองพระนคร รวมไปถึงหักร้างถางพงรอบๆโบราณสถานเท่าที่จะทำได้ครับ ยอสเซเดคลุกคลีกับแวดวงคนชนชั้นสูง ชนชั้นขุนนางกัมพูชาหลายคนนะครับ จนทำให้เขาได้คลุกคลีกับสตรีชาวกัมพูชาที่ชื่อว่านางยับ จากนั้นทั้งสองก็ตกลงแต่งงานเป็นสามีภรรยา นางยับถือเป็นคนในชนชั้นขุนนางของกัมพูชา มีสายสัมพันธ์กับวัดต่างๆ ส่งผลให้ยอสเซเดมี connection เพิ่มมากขึ้น ทำให้ท่านเข้าถึงวัฒนธรรมและองค์ความรู้ท้องถิ่นต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ผลงานของยอสเซเดในช่วงเวลานั้นมีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ท่านตีพิมพ์บทความนับสิบชิ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องการศึกษาที่เกี่ยวกับจารึกที่ปราสาทนครวัด นครธม บายน และที่อื่นๆ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ท่านยังศึกษาประวัติศาสตร์ของราชวงศ์สุโขทัย ศึกษาอาณาจักรศรีวิชัย รวมไปถึงโบราณสถานต่างๆ ในจามปาอีกด้วย ซึ่งก็เป็นการศึกษาองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมในอินโดจีนนั่นเองครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้น แม้ยอสเซเดจะไม่ถูกเรียกตัวกลับไปยุโรป แต่ท่านก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยครับ เพราะการสื่อสารระหว่างอินโดจีนกับฝรั่งเศสไม่ได้ราบรื่นเหมือนเดิมเท่าไหร่ ซึ่งท่านก็เป็นห่วงครอบครัวทางฝรั่งเศสไม่น้อย ขณะเดียวกันครอบครัวของท่านที่กัมพูชาก็ขยับขยายใหญ่ขึ้นครับ พอมีทายาทหัวปีท้ายปีเลยก็ว่าได้ คือปอลเกิดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ปีแอร์เกิดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และหลุยเกิดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ยอสเซเดได้รับมอบหมายให้เข้ามาทำงานในสยาม ระยะแรกท่านไม่ค่อยประทับใจสยามเท่าไหร่นะครับ เพราะสภาพอากาศที่นี่แปรปรวนกว่าในกัมพูชา รวมถึงชาวสยามยังมีท่าทีที่ห่างเหิน แต่เมื่อท่านได้เข้าเฝ้าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ การพบกันก็เป็นไปอย่างฉันมิตรครับ รวมถึงการที่ยอสเซเดได้เดินทางไปลพบุรี สวรรคโลก จึงทำให้ท่านเปลี่ยนความรู้สึกต่อสยาม ท่านมองว่าการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีในสยาม ไม่อาจแยกจากประวัติศาสตร์และโบราณคดีในกัมพูชาได้ครับ ช่วงเวลานั้นยอสเซเดมีโอกาสได้รู้จักกับออสการ์แฟรงก์เฟิร์ตเตอร์ ชาวเยอรมันผู้ทำหน้าที่บรรณารักษ์ใหญ่ของหอพระสมุดวชิรญาณ ซึ่งมีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเป็นผู้กำกับดูแล ต่อมายอสเซเดได้รับมอบหมายให้ทำงานในสยามอีกครั้งเป็นเวลา หก เดือน ในช่วงต้นพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบ ซึ่งการกลับเข้ามาในครั้งที่สองนี้เป็นผลจากความพยายามของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฝรั่งเศสที่ต้องการขยายอิทธิพลของฝรั่งเศสในสยามครับส่งผลให้ยอตเซเดต้องย้ายครอบครัวมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพโดยเช่าบ้านพักอยู่ใกล้กับสถานกงสุลฝรั่งเศสยอตเซเดทำงานอยู่ในหอพระสมุดวชิรญาณร่วมกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและออสการ์แฟรงก์เฟิร์ตเตอร์แม้ว่าช่วงเวลานั้นฝรั่งเศสและเยอรมนีจะเป็นศัตรูกันและทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่ก็ตามนะครับแต่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีพระดำริให้หอสมุดเป็นพื้นที่ที่เป็นกลางทางการเมืองแต่ว่าเหตุการณ์พลิกผันก็เกิดขึ้นครับเมื่อสยามประกาศสงครามกับเยอรมนีออสการ์แฟรงก์เฟิร์ตเตอร์จึงต้องออกจากราชการและถูกกักตัวเอาไว้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงทรงเชิญให้ยอตเซเดรับตำแหน่งบรรณารักษ์ใหญ่แทนครับซึ่งการที่ยอตเซเดจะมารับราชการในสยามนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะต้องเจรจาระหว่างฝรั่งเศสและสยามกินเวลากว่าหนึ่งเดือนซึ่งได้ข้อสรุปคือยอตเซเดจะต้องลาออกจากตำแหน่งสมาชิกของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพทิศเพื่อที่จะได้เข้ารับราชการในสยามในฐานะบรรณารักษ์ใหญ่ได้โดยสัญญาว่าจ้างมีผลทางกฎหมายในวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ครับการเข้ามาทำงานในสยามทำให้ยอตเซเดเข้าใจภาพรวมของคาบสมุทรอินโดจีนได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะสยามมีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และโบราณคดีจำนวนมากที่สร้างประโยชน์มหาศาลต่อการศึกษาของท่านไม่นานท่านก็เรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างรวดเร็วแต่ยังคงใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารพูดคุยเป็นส่วนใหญ่ครับเวลานอกราชการยอตเซเดยังรับตำแหน่งเป็นเลขานุการของสมาคมฝรั่งเศสรวมถึงเลขานุการของคณะทำงานต่างๆที่ขึ้นตรงต่อสภากาชาดและยังทำหน้าที่เป็นเลขานุการของสยามสมาคมซึ่งตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และศิลปะของสยามและเพื่อนบ้านส่วนเรื่องชีวิตครอบครัวนางยับก็ให้กำเนิดชาญเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ อีวอนเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และลูซี่เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง และในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ยอตเซเดกับภรรยาก็ได้จดทะเบียนสมรสณสถานกงสุลฝรั่งเศสต่อมาในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ยอตเซเดกับครอบครัวได้เดินทางกลับไปยังฝรั่งเศสเพื่อใช้สิทธิพักผ่อนตามกฎหมายซึ่งท่านไม่ได้กลับบ้านเกิดนานกว่าแปดปีกระทั่งมกราคมในปีถัดมาก็ได้กลับมาทำงานที่สยามตามปกติครับต่อมานางยับยังให้กำเนิดซูซานเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ และซีโมนเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ซึ่งนับถึงปีนั้นท่านมีทายาทแล้วแปดคนครับการทำงานในสยามช่วงนี้ยอตเซเดได้ออกภาคสนามเป็นประจำนะครับเพื่อศึกษาแหล่งโบราณคดีที่มีอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งท่านมักพานางยับผู้เป็นภรรยาไปด้วยโดยมีหน้าที่ช่วยยอตเซเดในหลายๆเรื่องครับการออกภาคสนามมีทั้งการเดินทางเพื่อตามเสด็จสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพรวมถึงการเดินทางพร้อมกับเจ้าพนักงานและข้าราชการคนอื่นๆแต่บางครั้งยอตเซเดก็ออกเดินทางตามลำพังครับแต่ท่านชื่นชอบการตามเสด็จสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเพราะจะได้รับความสะดวกสบายมากกว่าในการออกภาคสนามนั้นยอตเซเดได้สำรวจในหลายพื้นที่เช่นอยุธยาสุโขทัยกำแพงเพชรลพบุรีไปจนถึงเชียงใหม่เลยครับคุณูปการสำคัญอย่างหนึ่งของยอตเซเดคือการผลักดันให้ตั้งแผนกการตรวจค้นโบราณคดีซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ทรงเห็นชอบนะครับนำไปสู่การก่อตั้งหน่วยงานนี้ในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นในเดือนเมษายนปีเดียวกันก็ได้เผยแพร่รายชื่อโบราณสถานต่างๆในราชกิจจานุเบกษาซึ่งก็นับว่ามีส่วนสำคัญในการจัดระเบียบโบราณสถานเพื่อการศึกษาและอนุรักษ์ในเวลาต่อมานั่นเองครับผ่านมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ผู้อำนวยการของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิศเสียชีวิตครับ แม้จะมีผู้รักษาตำแหน่งแทน แต่หลายส่วนเห็นว่ายอดเซเดเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนี้ ดังนั้นยอดเซเดจึงลาออกจากราชการในสยาม และเข้ารับตำแหน่งดังกล่าวแทน โดยภาระงานของท่านที่นั่นจะเป็นการผสมผสานระหว่างการผลิตผลงานทางวิชาการ และการกำกับดูแลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิศครับ